อ่ะสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY เลยนะ วันนี้มีของมารีวิวอีกแหละ <laughs> นี่เลย เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะ สี่สิบ โวลต์ของแบรนด์เขาเรียก INGCO หรือ INGCO พี่ไม่มั่นใจ อันนี้พี่ซื้อมา ราคานะ เป็นตัวเครื่องเปล่านะ มันราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะ ไม่รวมส่งนะ ค่าส่งนี่แล้วแต่ร้านนะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ชาร์จแบบสองช่อง แบบชาร์จเร็วอ่ะ อันเนี้ย แปดแอมป์ พันสองแปดสิบห้า มั้ง แล้วก็แบตพี่ซื้อแบต สี่ แอมป์ สองก้อน ก้อนละ พันสองร้อยสามสิบห้า บาท รวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาท คือที่พี่เลือกเป็นแบรนด์นี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันคล้ายๆกับแบรนด์ที่เขารีวิวกันบ่อยๆ ก็คือเป็นแบรนด์ Total อ่ะ ถ้าเกิดใครเคยเห็นนะ เป็นสีเขียวๆอ่ะ พี่ว่ามันน่าจะเหมือนกันเลยแค่ตีคนละแบรนด์แล้วพี่ดู คุณภาพของก็โอเคนะ แต่ที่พี่ซื้อยี่ห้อ INGCO เนี่ยเพราะว่ามันราคามันถูกกว่า Total นิดนึง ของเดิมอ่ะมีอยู่เป็น Total อันนี้ของคุณแคร์เขาเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ อันนี้แบบ สอง แอมป์ กับแบบ สี่ แอมป์นี่เหมือนกันแค่วางตำแหน่งต่างกัน อันนี้มีโลโก้หน่อย แล้วคิดว่าก็คงใช้ด้วยกันได้ ก็เลยมี Total อยู่แล้ว ก็เลยซื้อนี่มา อันนี้ซื้อมาให้พ่อนะ โอ้ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่ แต่ยังไงก็ สำหรับพี่ยังไงก็เบากว่าเครื่องน้ำมันอ่ะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราต้องประกอบก่อนอันดับแรก ตรงนี้เป็นที่ใส่แบต มอเตอร์อยู่ตรงนี้เลย มอเตอร์สำหรับตัดเป็นมอเตอร์ brushless นะ เนี่ย แล้วก็ตัวเปล่าเนี่ยเขาจะมีแถมใบตัดสามแฉกเนี่ย แล้วก็กระปุกเอ็นนะ เป็นใบตัดเอ็นนี่ แล้วก็เป็นกาดใบ กาดใบให้มาสองอันเลย กาดใบเป็นแบบอันนี้กาดของสำหรับกระปุกเอ็นเนี่ยมันจะมีตัวตัดใช้ตัดเอ็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกาดสำหรับใบใบตัดเหล็ก นี่นะของที่ได้ประมาณนี้ไม่รวมแบตกับที่ชาร์จนะ ก็จะมีกาดสองอัน กระปุกเอ็นตัวเครื่อง แล้วก็ ใบตัด ประแจสำหรับใช้ขันใบรับประกงรับประกัน แล้วก็อะไร สายสะพาย แล้วก็อันนี้ด้ามจับนะ เดี๋ยวต้องประกอบ นี่นะ ทั้งหมดนี้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ เป็นชื่อรุ่น เอ่อ INGCO CSTLI สองศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด นะ ชื่อรุ่นนะ ถ้าเกิดใครอยากจะหานะ แต่ถ้าเกิดใคร ขี้เกียจหาเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้ แบบไม่มีโหลดนะ speed ช้าอยู่ที่ ห้าพัน รอบ speed สูงสุดอยู่ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะ กระปุกเอ็นแบบ auto ก็คือเวลาเราตัดไปเราอยากให้มันเอ็นไหลออกเราก็แค่กดเครื่องแล้วเคาะอันนี้ลงกับพื้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะยืดออก แล้วก็ตัด งานดีเลยทุกคน งานดีเลย อ่าอันนี้ตัวมอเตอร์นี่หัวนี่เป็นเป็นโลหะเลย เดี๋ยวตอนทดสอบพี่จะให้พ่อพี่อะทดสอบตัดแล้วก็ถามความรู้สึกนะ แต่เขาไม่ได้พ่อพี่ไม่ชอบอยู่แล้วเครื่องไฟฟ้านะเขาก็จะ แล้วแต่เขาอะเพราะว่าเขาตัดเขาชอบเครื่องน้ำมันอยู่แล้ว เขาบอกมันแรงกว่า งานวัสดุงานอะไรของเขาดีเลยนะอันนี้พี่หมุนแค่ตึงมือนะยังไม่หมุนถึงแบบแน่นปักนะต้องขันออกสุดเลยนะเนี่ยอันนี้ขันออกจนสุดเพราะว่าเดี๋ยวไอ้น็อตตัวนี้มันจะต้องร้อยผ่านรูตรงนี้ด้วย แล้วก็เล็งไอ้รูน็อตให้ตรงกับรูของด้ามจับ มาประกอบไอ้ตัวกาด ที่จะใส่กาดเป็นกาดอันนี้ไปเลยนะ นี่นะ ให้มันเข้าล็อกนะทุกคน มันจะเข้าล็อกของมันเลยอันนี้หมุนให้มันตึงแน่นเลยนะ อืม เอาหกเหลี่ยมที่เขาให้มาสอดไปเพื่อล็อกไม่ให้มันหมุนตาม เสร็จแล้วเราก็ ใช้ประแจนี่หมุน หมุนหมุนออกก็คือมันจะย้อนกันนะเออหมุนออกหมุนตามเข็มนี่หมุนออก นี่เสร็จแล้ว เห็นปะเนี่ยอันนี้รูที่เราเสียบกันไม่ให้มันหมุนตาม ดูหลังกาดนี่แล้วกันมันเป็นลูกศร เป็นลูกศรไปทางนี้ อย่างนี้ แล้วก็อันนี้เห็นปะแล้วก็ลูกศรไปทางนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยหมุนไปอย่างเงี้ยเออ ไม่รู้งงมาที่พี่อธิบาย นี่แล้วก็ประกับใส่เข้าไป แล้วนี่ใส่เข้าไป นี่ นี่ นี่ใบสิบสองนิ้วเองมั้งอ่ะแล้วหมุนเข้าก็หมุนทวนเข็มไป นี่ นี่ก็หมุนได้เลยหมุนให้ตึงมือเลย เนี่ยตึงละ เรียบร้อยได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้ทดลองให้พ่อทดลองใช้ แล้วก็จับเวลาดูนะประมาณกี่นาทีที่เขาเคลมไว้แบตแบตสี่แอมป์เนี่ยใช้เวลาตัดได้ประมาณห้าสิบนาทีแต่พี่ว่า ไม่น่าถึงอ่ะพี่ว่าน่าจะสี่สิบไหมแล้วแต่หญ้าแล้วแต่ เออแล้วแต่แบบพี่ว่าแล้วแต่พื้นที่แล้วด้วย เบากว่าเครื่องน้ำมันแน่นอนนี่ นี่ balance น้ำหนัก ดูท่าดิ เวลากดอ่ะมันต้องกดตรงนี้ด้วยเป็น safety คือถ้าเราไม่กดเห็นปะอันนี้จะกดไม่ได้ ต้องกดนี้ลงไปถึงจะกดนี้ได้นะแล้วก็ปุ่มนี้เปิดปิด ปุ่มนี้ speed อืม กดแค่เปิดแล้วก็กดเลือก speed นี่ คืออันเนี้ยอันนี้ slow ก็คือปุ มีสองเกียร์มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะพูดอย่างนั้นแล้วกันเอาเกียร์กระต่ายกับเกียร์เต่าแล้วกันอ่ะเกียร์เต่ามันจะแสงไฟเนี้ยจะ จะอ่อนกว่าเกียร์เกียร์กระต่ายเนี่ยอันนี้กระต่าย ก็คือเร็วอะ เบอร์สองอะเออเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจะอย่างประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งดู นี่ มีเบรกด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลองเบอร์สองแล้วกัน โอ้โห เสียงใช้ได้เลยถ้าเราไม่ได้กดเปิดเนี่ยเปิดปุ่มตรงนี้มันก็ไม่ทำงานนะเนี่ยปลอดภัยนะเนี่ยต่อให้เรากำอย่างเงี้ย ก็ไม่ทำงานเราต้องเปิดตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่จะชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วกันก่อนอื่นพี่ชั่งน้ำหนักตัวเองก่อน หกสิบห้าจุดสอง แล้วทีนี้พี่จะสะพายเครื่องแล้วชั่งจะได้รู้ว่าน้ำหนักเครื่องนี่เท่าไหร่นะ โดยในที่นี้พี่จะใส่แบตไปด้วยเลยนะน้ำหนักแบตรวมไปด้วยเลยสี่แอมป์สองก้อนนะแล้วก็ใบตัดเหล็กอ่าเดี๋ยวนี้ชั่งพร้อมพร้อมเครื่องแล้วนะ เป็น เจ็ดสิบจุดแปดห้า หนักราวๆห้าโลหกขีดอ่ะเออเบามากห้าโลกว่าเองอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเทสเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของ INGCO นี่นะวันนี้พี่จะไม่ได้ตัดเองนะเดี๋ยวจะให้พ่อตัด จะได้ให้พ่อเปรียบเทียบเครื่องน้ำมันอ่ะมันต่างกันมากไหมยังไงมันมีความต่างอยู่แล้วนะที่เห็นเห็นเลยก็คือเรื่องระยะเวลาการใช้งานแบบไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เท่าเครื่องน้ำมันหรอกแต่ถ้าเกิดใครมีแบตหลายก้อนก็น่าจะพี่ว่าน่าจะใช้ทดแทนกันได้เลยแต่ว่ามันก็ต้องลงทุนสูงนิดนึงเดี๋ยววันนี้พี่จะให้พ่อลองตัดทั้งสวนเลยดูว่ามันจะตัดได้หมดไหมหรือว่าใช้เวลาตัดได้นานแค่ไหนนะเป็นแบตขนาดสี่แอมป์สองก้อนเต็มนะ สามขีดชาร์จมาแล้ว นี่นะโอเคสี่แอมป์สองก้อน เนี่ยทั้งสวนเนี่ยคือหญ้ามัน พ่อเพิ่งตัดไปไงก่อนหน้านั้นก่อนที่จะซื้อเครื่องเนี่ย มันก็เลยดูแบบหญ้าไม่ได้สูงมากที่เขาขายเขาเคลมว่าตัดได้ห้าสิบนาทีแต่พี่ว่าไม่น่าถึงหรอกพี่ว่าเต็มที่สี่สิบก็หรูแล้วแล้ววันนี้นี่หญ้ามันเปียกด้วยนิดนึงเดี๋ยวดูว่ามันจะกันน้ำได้ป่ะเดี๋ยวสอนพ่อใช้ก่อนอันนี้ปุ่มเปิดกด กดหนึ่งข้างแจ เปิดมาถึงมันอันนี้คือเกียร์จ้าถ้าเกียร์เร็วกว่าอันนี้ จะได้ว่าแหง อันนี้เกียร์จ้านะ อ่ะเดี๋ยวเราให้พ่อตัดละ แห้งเดี๋ยวจะได้บ่แห้ง พ่อบอกว่าใบมันเล็กไปพ่อต้องใช้ใบยาวกว่านี้พ่อบอก มันก็ได้แหละก็กินกำลังเครื่องหน่อย เปลี่ยนใบก่อนนะทุกคนอันนี้ที่เห็นนี่คือมากิต้านะรุ่นนี้พี่รีวิวไปแล้วมีคนถามด้วยว่า ใช้กับใบตัดแบบปกติได้ไหมนี่ไง ใช้ได้นะแต่พี่บอกเลยมันกินแบตวิธีเปลี่ยนก็เหมือนเดิมแหละเสียบเข้าตรงนี้
ส่วนตอยติดยาทาน่ะบึ้มันจะฮ้อนตึกกันนะ
หมุนตามเข็มนะ นี่
มันก็เวลามัน
โอเคเรียบร้อย
เวลามันหมุนมันล็อกไว้
อันนี้เราจะเอาไว้ตรงไหน
เพื่อเลย
เฮ้
เออเยอะอ่ะ
เหมือนใบมันบางเกินไปอะ
อืมต้องได้ห้อง
จริงๆปอนี่มัน มันมีหนาสองมิลแต่ปอหนาหนึ่งจุดหกของพ่อรุ่นบางมาบางก็มีข้อดีนะประหยัดน้ำมัน มันตัดกินเข้าได้ดีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันตึงเต่ง
หรือว่าห้องข้างบนดี
เดี๋ยวมันตึงเต่ง
ห้องข้างบนดีกว่าเนี่ย เนี่ยมองห้องข้างบนเนี่ย โอเคเรียบร้อยทุกคน กะอันกะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ เป็นยังวะ
เมื่อกี้มันวิววิวนี่มันยังหมด
เหมือนมันกันปะไม่ให้เราใช้ใบอันนี้หรอ
อืมตรงปัจจัยใบของมัน
ไม่ไม่ไม่
มันมันวิววิวเหี่ย นะมันแบบวิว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 เนาะ
มันน่าเกี่ยวมันแค่ใบอ่ะหรือว่ามันเป็นเกิดจากแรงเหวี่ยงเพราะเลี้ยงแรงเหวี่ยงเยอะมัน มันเป็นระบบ safety มั้งของกันเปิ้นว่ามันบ่ได้ศูนย์ไงเปิ้นว่า เออมันเป็นจังหวะมอเตอร์มันใบเนี้ยพอดี ปกติมันก็ต้องใส่ประกับมันเปิดถูกปะถูกแล้วแหละ
ใช่กับมัน
เดี๋ยวลองให้พ่อกดดูก่อนว่าอันนี้ได้ปะ กดเฉยๆเนี่ย โอเค พอละเนี่ยลองดู เออ เริ่มตัดตอน สิบโมงสิบสี่นะ ปรากฏว่าใบขนาดสิบหกนิ้วมันใช้ไม่ได้ทุกคนไม่รู้เป็นไร อันนี้พ่อใช้ใบสิบสี่อันนี้ เปรียบเทียบได้เลยว่าเสียง เสียงไอ้เครื่องแบตเนี่ยมันจะเบากว่าเสียงเครื่องยนต์เยอะเลย ความแรงก็พี่ว่านะเดี๋ยวต้องถามพ่อว่าแรงใช้ได้ไหมพ่อบอกว่ามันจะมีจังหวะแบบว่าเรากดเรากดคันเร่งไว้ตลอดนะแต่ว่ามันจะมีจังหวะแบบว่าเหมือนตัดไปสักห้าทีอ่ะกดคันเร่งค้างไว้เลยนะแต่มันตัดเอง ที่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นระบบ safety มอเตอร์นะแบบเหมือนถ้ามันร้อนมันก็จะตัด ตัดการทำงานเราต้องกดสวิตช์ใหม่ประมาณนั้นอืม เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีว่ายังไงนะ อันนี้ใบมันไม่คมด้วยนะทุกคน เราใช้ใบแบบนี้ลองดู ในสถานการณ์จริง ตอนนี้เราผ่านไปครึ่งชั่วโมงละ พี่ลองจับอันนี้ดูนะก็ร้อนอยู่แต่แบบพอจับได้ อ่ะเดี๋ยวถอดแบตออกมาดูกันปุ๊บ เนี่ยผ่านไปสามสิบนาที แบตเหลือขีดเดียวแล้วเหมือนที่พี่คิดเลยพี่ว่าน่าเต็มที่นะไม่เกินสี่สิบนาทีหรอกอันนี้พ่อพี่ใช้เป็นเกียร์สูงสุดอะเกียร์กระต่ายอะมันจะมีเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายเดี๋ยวจะให้พ่อตัดจนแบตหมดไปเลยให้มันจนมันตัดไปเลยนะ ตอนนี้ได้ประมาณน่าจะเกือบสองร้อยตารางเมตรเกือบสองงานงานนึง อืมประมาณได้งานหนึ่งที่ประมาณงานหนึ่ง ใบไม่คมด้วยพ่อบอก ก็เลย อาจจะ กินกำลังเครื่องนิดนึงแต่พี่ว่า ถ้าเครื่องแรงนะมันก็ต้องไหวแหละ อ่ะทุกคนตอนนี้เรา ตัดเสร็จแล้วไม่ใช่เสร็จหรอกแบตหมดแล้วตามที่พี่จับเวลานะ สามสิบห้านาทีไม่ถึงห้าสิบเหมือนที่เขาเคลมไว้แบตรุ่นนี้นะอันนี้คือเราใช้เป็นโหมด โหมดแรงสุดนะเบอร์สองแบตมันก็จะเหลือขีดเดียวนั่นแหละ แบตเหลือขีดเดียวนั่นแหละแต่แต่มันกดแล้วมันจะ ตัดเลยเออเหมือนเหมือน บี เอ็ม เอส ของแบตมันตัดถามว่าใช้ได้ไหมได้นะแต่ว่าให้พี่แนะนำพี่ว่ามันไม่เหมาะกับงานงานสวนนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่เขาใช้งานทั่วไปปกติที่เขาใช้เครื่องน้ำมันอะไม่เหมาะกับงานสวนเพราะว่าอะไรป่ะถ้าเกิดเราจะเอาแบบตัดได้ทั้งวันเลยเรามีแบตเยอะไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมราคาอันนี้รวมแบตก็อยู่
ในบ้านในอย่างได้อยู่
แปดพัน กว่านะถ้าเครื่องน้ำมันของ Honda แท้ก็อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่า สำหรับถ้าเกิดใครจะเอามาทำงานสวนพี่แนะนำให้ซื้อเป็นเครื่องน้ำมันดีกว่าเครื่องสี่ สี่จังหวะแต่ถ้าใครต้องการความแรงไปเครื่องสองจังหวะนะ เบาด้วยเครื่องสองจังหวะต่างประเทศเขาใช้กันแต่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้แบบอย่างนี้นะเขาใช้แบบรุ่นใหญ่เลยของมากิต้าเงี้ยแปดสิบโวลต์เนี่ยคืออันนั้นเนี่ยอันนั้นนะเทียบน้ำมันได้เลย เขาจะมีแบบกระเป๋าแบตสะพายหลังแต่อันนั้นแพงแพงเกินสำหรับเราเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้อย่างเงี้ยนะตัดบริเวณบ้านได้อยู่เหมือนพ่อบอกว่ากดเนี่ยกดไปใช่ป่ะปุ๊บกดค้างงี้นะปุ๊บอยู่ๆมันก็จะตัดเองประมาณห้าทีสิบนาทีเหมือน
ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
save มอเตอร์ถ้ามอเตอร์ร้อนแล้วก็เมื่อกี้ที่เราลองใส่ใบสิบหกนิ้วอะเหมือนมันใช้ไม่ได้เหมือนแบบว่า
หมุน
มันน่าจะมีการสะบัดมั้งเออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันใครรู้บอกพี่ด้วยนะว่าทำไมมันถึงมันใช้ใบสิบหกไม่ได้หรือว่ามันมีระบบอะไรไหมแต่เรื่องน้ำหนักเครื่องนี่เบามากเบากว่าเครื่องน้ำมันเยอะอยู่ประมาณครึ่งๆได้พี่ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้สำหรับเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะเป็นมอเตอร์ brushless ของแบรนด์ INGCO ใช้ดีอยู่ แล้วก็มีระบบ safety หลายอย่างถ้าใส่ใบตัดเอ็นน่ะพี่ว่าน่าจะแบตน่าจะได้นานกว่านี้อันนี้มันเป็นใบเหล็กมันจะกินกำลังเครื่องเยอะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เครื่องนี้ก็ ซื้อให้พ่อเอาไปใช้ดู นะไปละ อันนี้ปอกกับใส่อันนี้ไปเลยก็ได้